สวัสดีครับพี่น้องประชาชน ผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลย ให้ลูกค้าสั่งมาแล้วกันลูกค้าจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรครับ
ทรงเสยค่ะทรงเสยทุยกลางค่ะ
ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อป้าแอร์ค่ะ
มาจากที่ไหนครับป้าแอน
มาจากท่าแล้ค่ะ
ท่าเล้ง มันอยู่แถวไหนครับ
อยู่แถว ใกล้ๆวัดสิริพงษ์อะค่ะ
อ๋อวัชรพล
วัชรพลค่ะ
แขวงท่าแล้ง
จ้ะใช่ค่ะ
กทบนี่เอง
ไกลน่าดูเลย
ไกลน่าดูเลย <laughs> มาแล้ว เดี๋ยวนี้ช่างใหญ่จะเปิดหูเลยนะคว้านหูไว้จอน แต่จะยกทุยเลยวัดสิริพงษ์ไปเลยแล้วกัน ทะลุออกไปนู่นน่ะ ทางด่วนรามอินทราแล้วลงไปเลยไหม
โอ้ โห
ทุยมันยาวๆไปเลย
เอาไว้แหละแล้วแต่
ดีไหมให้มันจบๆไปเลยภายใน3 เดือนเนี่ย
โอ้เอา 3เดือนเลยเหรอ
เอาสวยรวยเลยสงกรานต์ไปเลยไหม
ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะจัดให้
ถ้าเลยสงกรานต์ไปก็ต้องกลับมาใหม่นะมาตัดอีก
<laughs> ครับเอารอบแรกให้มันพ้นรอดก่อนคุณป้า
จ้า
ดูเลยช่างใหญ่ก็จะแบ่งผมแค่2ชั้นนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับของการตัดผมวันนี้ นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับก็ฟังเพลงสุดท้ายเลยยกผมขึ้นนะครับ90 องศากันรัวๆเลยนะครับรัวๆไม่ต้องไปอีลังขังขอบอะไรเยอะแยะนะครับตัดไปเลยนะครับ ตัดเลย เอาหวีดันๆให้หูพับเข้าไปนิดนึงครับแล้วก็ตัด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 พอปล่อยปั๊บมันจะชนหูพอดีนี่คือเป็นเทคนิค นะครับขั้นสุดยอดนะ แล้วก็หวีผมเข้าหูนะครับ เข้าไปหาหูแล้วก็ตัดอ้อมหูเลย ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ตัดไปเลย ตัดเลย กลางหัวไปเลย แล้วก็ ค่อยๆตัด เล็ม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  ยกขึ้น จำให้ได้ว่าจรอยู่ระดับกลางใบหูนะ มา backhand slide ลงมานะครับ ให้จรมัน slim นะครับ แก่แต่ก็มีหัวใจนะ อยากสวย ก็ไม่รอช้านะครับ ยกผมนะครับ ด้วยหวี ยก90 องศานะครับ over scissor comb cut ขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย แล้วก็ ตัด ขอบทรงครับ แล้วก็พลอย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  พับหูไปข้างหน้านะ หวีผมเข้าหาหูนะครับแล้วก็ตัด จากบนลงล่างนะ หวีผมเข้าหาหูอีกครั้ง นะครับแล้วตัดจากข้างหลังไปข้างหน้าเลยก็ได้ นะครับ พอย ยกผมขึ้นครับ90องศานะครับ กรีดผมนะครับชั้นที่หนึ่งเนี่ยเยอะๆหน่อย รัวขึ้นไปเลยนะครับ ยกไปเลยครับตัดไปเลย ความยาวนะครับ จากท้ายทอยลงไปเนี่ย เรียกว่าตีนผมไม่เกิน1 เซนนะ ครับแล้วก็ แบ่งผม2ชั้นเลยนะครับ ง่ายๆด่วนๆไวๆควิกตัดไปเลย ยกขึ้นไปเลย
โฟกัส
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ยกขึ้น1 2 3 4 1 2 3 4ครับแล้วก็ตัดให้มัน เป็นรูปตัว U นะครับ ไอ้ส่วนที่มันบางก็อย่าไปทำให้มันบางกว่านี้แล้ว ส่วนที่หนาก็พอยรีบพอยนิดหน่อย นะครับ ยกขึ้นครับ ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด พับหูลงแล้วก็ตัด แล้วก็ตัด จากอะไร หลังจรขึ้นไปเนี่ย นี่หน้าจรนี่หลังจรนะ เรียกให้มันถูก แล้วก็ เอาหวีดันหูกดเข้าไปเลย ตัดให้ปลายผมมันชนใบหูพอดีมันจะงาม ละมุน ไม่สั้นจนเกินไป พอย หวีลงมานะครับ backhand slide ค่อยๆตัดเล็มๆออก ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ลูกค้ารีบเป็นเรื่องของเขาเราไม่สนใจ ก็ค่อยๆตัดนะใจเย็น ด้วยความระมัดระวัง พิถีพิถันระมัดระวัง safety first หูต้องอยู่ครบนะตัดผมแล้ว แต่งเท่เลย แต่งให้จอนมันเลย slim ข้างหน้าก็อย่ารอช้า ตัดโชว์กันไปเลยเนี่ย ตัดไปเลยเนี่ย ตัดเข้าไปเลย แล้วนี่มันสั้นเลย แอบดูจอนซ้ายขวามันเท่ากันถือว่าใช้ได้ ลากลงมาเลยนะครับ ผมส่วนบนลากลงมาเลย ลากลงมาตัดประมาณจุดขมับ ลากลงมาให้หมดเลยนะ ลากลงมาเลย จุดขมับ ลากลงมาเลย ลากลงมาเลยมาตัด ลากลงมา หวีลากลงมา ตัดประมาณกลางใบหูนะครับ เพราะเราวางแผนว่าจะตัดตุยระดับ อะไร กลางใบหูเนี่ยแล้วก็ลากออกมากลางใบหูแล้วก็ตัด ด้านข้างก็ลากมาเลย ถ้ามันสั้นมากก็ตัดตรงไม่ต้องตัดซิกแซก หวีลากลงมา ลากลงมาตัด ฉีดน้ำเปล่าหน่อย วันนี้อยากจะจัดทรงให้เป็นคุณนายหรือจะเอาแบบแม่ค้าทั่วๆไป อยากได้แบบไหน
คุณนาย
โอ้ พระเจ้าจอร์จ
แต่ว่าแม่ค้าก็ยังไงคุณนายไปเลย
คุณนาย เต็มตัวเลยคุณนายเต็มซอยแล้วครับตอนนี้
อ่าต้องอย่างนั้น
<laughs> ยกขึ้นนะครับ
ต้องใหญ่ไม่รู้
ตัด ให้มีความยาวเหลืออยู่ประมาณ3 นิ้วก็พอนะ
จ้ะ
ตัดไปเลยนะครับ
ตามขึ้นไปนะ
ยกขึ้นนะครับตัดตรงๆเลยนะครับ ยกขึ้นแล้วตัดตรงๆเลย นะครับ ตัดเลย แถว1แถว2แถว3ยกขึ้น แถว4แถว5ด้านหลังก็ต้องมีความยาว4 นิ้วนะไม่ใช่3นะ ด้านข้างก็เป็น3นะ ด้านข้างก็3 นิ้วอะ3 นิ้ว คีบกลับไปอีก หวีกลับไปเลย เลย3 นิ้วก็ตัดทิ้ง เดี๋ยวจะเช็ค เช็ค เช็ค เช็คแนวขวางก็มาเช็คแนวนอนต่ออีก เช็คแล้วเช็คอีก บังคับให้มันเข้าทรงให้ได้ ยกขึ้น ยกขึ้น ตัด เช็ค ตีข้างไหนข้างนี้หรือจะสวยมาหลังบ้าน ตีข้างนู้นนะ
ค่ะ
โอเค ดูความทุย เห็นความทุยไหม
ไปหัวรองเท้ามันนี่นะต้องฝากแม่นะ
ความทุยอยู่ระดับกลางไม่ถึง ไม่ใดก็ทุยนะตรงนี้ ไปทุย ท้ายทอยตรงนี้ถ้ามันดูมันหนาไปเนี่ย เราใช้ฟันปลารัวขึ้นไปเลยก็ได้นะ ให้มันบางๆขึ้นหน่อยก็ได้ ผมคนไทยอ่ะ ผมหนาผมเอเชีย ตรงนี้ไม่ต้องสับบางนะมันบางอยู่แล้วเนี่ย ข้าม ครับ ถอย จอหนึ่งถ้ามันหนาก็สับๆนิดนึง ตัวมา ง่ายจะตายตรงเสย ตัด5 นาที10 นาทีก็เสร็จแล้ว ไอ้ที่นานๆเพราะช่างใหญ่โม้ให้ฟังนะ อธิบายขยายความวิธีการตัดยังไงให้มัน สวยดูแลง่าย
ป้าจะทำเลยไหมป้า เหรอโอ้ไม่มีเวลาเหรอ
ลูกสาวจะทำอะไร
อ๋อทำ
ลูกสาวจะตัดผมอ่ะ
เขาอยากจะแก้ของเขา
เขาไปมัดมาจากไหนอ่ะ
เขาไปทำที่อื่นมาค่ะ
เนาะแล้วเป็นไงบ้าง
เพราะว่ามันกระดกมันไม่สวยอ่ะ
มันไม่ถูกใจแม่ใช่ไหม
ใช่
แล้วเจ้าตัวเขาถูกใจไหม
เขาก็อยากทำแต่ทีนี้มันลูก
ครับ ครับ
อันนี้ก็ออกจากบ้านมานานแล้วเด็กมันง่วงนอนไงค่ะ
เดี๋ยว ไม่เป็นไรว่างๆค่อยว่าใหม่
จ้า
หรือจะจ้างช่างใหญ่ไปตัดผมที่บ้านก็ได้ หัวละ 15,000
ไม่เป็นไรมาที่นี่ก็ได้
ครับ ผมใส่สเปรย์ใส่โฟมได้นะ
ได้ค่ะ
ผมจะได้ยกโคน ใส่โฟม จะได้ให้เป็นคุณนายเนี่ย
เอาไว้ก่อน
อะไรนะ
หัวโล่งนะ
โล่งนะสบาย
จ้ะ
ใช้ชีวิตง่ายขึ้น แต่งทรง ด้วย clipper ผมย้อนก็ตัดทิ้ง ไม่ต้องไปลังเลอะไรทั้งสิ้น แต่งเป็นรูปตัวยู ชื่อทรงเสยทุยกลาง หวีดันขึ้นไถ พับหู ไปข้างหน้าเราใช้ปลายใบมีด ค่อยๆเก็บ ผมที่อยู่ หลังใบหูออกนะ แต่งให้สวย แต่ง พอสวยแล้วก็เลิก จะตัดหน้าเดี๋ยวมันจะเตลิด ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกมันเลยป้าย
ใช่
ฮ่าฮ่าฮ่า สบายใจไหมวันนี้
ค่ะ
ก็
อืม ดีละ
ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธิน 52 นะใกล้ๆกับ ตลาดยิ่งเจริญอ่ะ แต่ไกลจากตลาดถนอมมิตรนะ แต่ก็
นั่งรถมาก็แป๊บเดียว
ไปมาหาสู่กันได้
ตรงนี้ถูกใจตรงนี้ก็ไม่ไปไหนแล้ว
ครับ จะไม่ย้ายพรรคกันใช่ไหม
3 เดือนแล้วค่อยเจอกันใหม่
เมื่อชาติต้องการ ดึงลงมาหน่อย ด้านหลัง เป็นไงยิ่งใดยิ่งทุยใช่ไหม เบาหัวนะ
เข้าหัวค่ะ
สบาย ก็ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจะตัดผมก็ จองคิวล่วงหน้าเข้ามา
ค่ะ
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าปก YouTube เฟซแฟนเพจนะกำเนิดซาลอน 0625483999 และ 0819856234 วันนี้ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย